Redmi Note 13 Pro Plus 5G Redmi Note 13 5G และ Redmi Note 13 ทั้งหมดนี้เปิดตัวพร้อมกับ Ambassador คนใหม่คุณ Bambam แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานเปิดตัว Redmi Note 13 Series นะคะ ที่นดุจเนี่ยได้ไปร่วมงานมาว่ามันมีอะไรเจ๋งๆ อย่างไรบ้าง บอกได้เลยว่ารอบนี้ Redmi Note 13 Series ทำการบ้านมาดีมากเลย งานวันนี้นะคะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นงานของ Redmi Note 13 Series นะคะโอ้โหใหญ่โตมาก
วันนี้เป็นงานเปิดตัวนะคะของ Redmi Note 13 Series นั่นเอง เดี๋ยวนดุจนะคะจะพาทุกคนไปดูว่ามีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูข้างในกันเลย
Every Shot Iconic นะคะ โดดเด่นในทุกช็อตนะคะ วันนี้เปิดตัว Redmi Note 13 Series นะคะ โดยมีผู้บริหารมากมายขึ้นมาพูดนะคะ คุณอเล็กซ์ถางนะคะ ก็พูดถึงในเรื่องของ Redmi Note นะคะ ที่ขายไปแล้วกว่า 338 ล้านเครื่องกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห ขายกันไปเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคุณ TJ Walton นะก็ออกมาบอกว่าวันนี้เนี่ยคะจะมีการเปิดตัวทั้งหมดเนี่ยหลายรุ่นมาก ทั้งรุ่น Pro แล้วก็ซีรีส์ปกติเลยนะคะ แล้วก็ชูในเรื่องของ Iconic Style ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการถ่ายภาพต่างๆ ที่ก้าวเข้าสู่ยุค 200 ล้านพิกเซลแล้วนั่นเอง อีกทั้งยังมีการเปิดตัว Ambassador คนใหม่นะคะ คุณ Bambam นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่ารอบนี้เนี่ยวางการตลาดมาดีมากๆ เพราะว่าการที่มีคุณ Bambam มาเป็น Ambassador แบบนี้เนี่ยรับรองเลยว่านะคะถูกใจแม่ยกกันมากมายนะคะ และก็จะเป็นที่รู้จักอีกมากยอดขายน่าจะดูดีไม่เบาเลยนะคะ นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังมีการเปิดตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นพวก wearable ด้วยนะคะ อย่าง Redmi Watch 4 นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ AIoT อีกมากมายนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าขายกันไปแบบหลักล้านเครื่องกันเลยทีเดียวนะหูเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีหูฟังด้วยนะคะ Redmi Buds 5 ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 3 รุ่นแบบใกล้ชิดเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างไปดูค่ะ รุ่นแรกนะคะ Redmi Note 13 Pro Plus 5G นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเน้นมาในเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามโดดเด่นบางเบาเพรียวทรงพลังนะคะ โมดูลกล้องเนี่ยมีสไตล์คมชัดพิเศษนะคะ ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น OIS นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้ยังขับเคลื่อนนะคะด้วยชิปเซตอย่าง MediaTek Dimensity 7200 Ultra แล้วก็ยังมีการชาร์จเร็วนะคะ 120 วัตต์ด้วยนะคะ เป็น Hyper Charge แล้วก็ยังกันน้ำกันฝุ่นนะคะในระดับ IP68 นะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อเวอร์นั่นเองตัวเครื่องจริงเนี่ยสวยมากจริง ๆ เลยนะคะ สีที่วางจำหน่ายเนี่ยจริงๆมีหลายสีเลยนะคะ แต่สีที่เราเห็นกันตอนนี้เนี่ยก็คือสี Aurora Purple นั่นเองนะก็เป็นสีชูโรงโดดเด่นของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมาที่ Redmi Note 13 5G ที่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่บอกใครเราคิดว่าตัวละหมื่นก็ยังได้ เพราะว่ารูปลักษณ์เนี่ยดีไซน์สวยงามจริงๆนะคะ มีความโดดเด่น บางเบาแล้วก็เพรียวมากๆ แล้วทุกคนลองดูแบบตรงขอบหน้าจอเห็นไหมว่าโอ้โหขอบจอมันบางมาก บางอะไรขนาดนั้นคือแบบโอ้โหนี่มันสุดยอดนะเดี๋ยวนี้มือถือไม่กี่พันทำได้ขนาดนี้แล้ว กล้องหลังนี่จะมี 3 ตัวนะคะ ความละเอียดสูงสุดเนี่ยคือ 108 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีจอแสดงผลนะคะ 120 Hz Full HD AMOLED Display พร้อมกับรองรับ 5G นะคะ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ตอย่าง MediaTek Dimensity 6080 นะคะ ก็เป็นสเปคที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆแหละ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยสวยมากๆ สวยแบบสวยจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ ต่อมาคือ Redmi Note 13 นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มีกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย รอบนี้เนี่ยเน้นมาเลยว่ากล้องของ Redmi Note เนี่ยคือความละเอียดสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ 50 ไม่ใช่ 64 แล้ว คือจัดมาที่ 108 ล้านพิกเซล ตัวด้านหลังเนี่ยเราว่าออกแบบมาสวยงามจริงๆ มีความสะท้อนแบบเงางามดูหรูหรามากๆ รอบนี้ทั้ง 3 รุ่นนะเราบอกได้เลยว่ารูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยดูเกินราคาไปเยอะ ดูสวยแบบสวยไปเลยนะคะ แบบอลังการมากๆ มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะ อย่าง Snapdragon 685 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์กลางๆเหมือนกัน แต่ว่าในตัวของภาพรวมๆของสเปคเนี่ย ถ้าเอาไปเทียบกับที่อื่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสเปคเนี่ยนำหน้าเขาไปเยอะมากๆ หน้าจอนี่ 120 Hz ทุกตัวนะคะ เป็นจอ AMOLED Display ทุกตัวด้วย นี่คือสิ่งนำให้ Redmi Note 13 Series เนี่ยดูทันสมัย ดูหรูหรา สเปคนี่ต้องบอกเลยว่าจัดจ้านไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้เปิดขายจริงวันแรกแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมก็คือวันนี้เลยนะคะ ส่วนราคาเนี่ยเราขึ้นให้ดูบนหน้าจอเลยแล้วกัน เพราะมันเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือราคาทั้งหมดเป็นไง ราคาจี๊ดจ๊าดสะใจไหมคะ ตัวนี้พิเศษนะคะก็จะมีโปรโมชั่นอีกด้วย หาซื้อกันได้นะคะที่ Xiaomi Store นะคะ Xiaomi Zone แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ Xiaomi ทั่วประเทศเลยทั้ง Banana ITJ Mart TG4 CSC IT City นะคะและดีลเลอร์ทั่วประเทศ รวมถึงร้านค้าผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือนะคะทั้ง AIS True แล้วก็ DTAC แล้วก็ราคาออนไลน์ทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ ยังไงก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ การเปิดตัวรอบนี้ทำให้ Redmi Note 13 Series เนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของภายนอกที่สวยขึ้นเยอะ แล้วก็สเปคจอสเปคกล้องเนี่ยมาแรงจัดหนักมากๆ แล้วก็ชาร์จเร็วนะคะ 120 วัตต์ วันนี้เราได้จับกันแล้วในราคาที่ดีพร้อมกับเครื่องที่ดีนะคะ ใครที่เป็นสาวก Xiaomi อยู่แล้ว ลองดูค่ะ Redmi Note 13 Series ค่ะ